สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนนะครับ มื้อนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับ อยู่สี่แยกบ้านโนนหงส์ทองนะครับ สี่แยกบ้านโนนหงส์ทอง อำเภอเมืองนะครับ ก็คันมาจากทั้งแยกบิ๊กซีนะครับ <coughs> กะตรงมาทั้งเลี่ยงเมืองนะครับ สิไปพิมูล สิไปตระการนะครับ ก็มาจากแยกบิ๊กซี ก็มาเจอสี่แยกไฟแดงใหญ่ เลี้ยวซ้ายไปตระการพืชผล ไปเขมราฐนะครับ คันตรงไปเฮาสิอ้อมไปพุ้นละนะครับ ไปทั้งพิบูลมังสาหารนะครับ หรือว่าอ้อมไปหาวารินชำราบก็ได้นะครับ เพราะว่าเส้นนี้เป็นเส้นรอบเมืองนะครับ เส้นรอบเมืองอุบลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่นะครับ สี่แยกบ้านโนนหงส์ทอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถานที่มื้อนี้นะครับ ที่จะทำการแสดงนะครับ เดี๋ยวกำลังสิพาไปเบิ่งสถานที่นะครับ เพราะว่ามื้อนี้แสดงอยู่ถือว่าในเมืองเติบเลยนะครับ ก็นี่ละนะครับ คันมาจากทั้งแยกบิ๊กซีหรือบายพาสอำนาจนะครับ เฮาก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณจัก 4 กิโลนะครับ จากแยกไฟแดงบิ๊กซีมาฮอดแยกไฟแดงบ้านโนนหงส์ทองนี่นะครับ มาเห็นกะสิเห็นเลี้ยวซ้ายไปตระการนะครับ เลี้ยวขวาเข้าเมืองอุบลนะครับ เลี้ยวขวาไปโค้งหัวสนามบินนะครับ นี่นะครับ มาฮอดแยกนะครับ นี่ เฮาก็เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางตระการพืชผลนะครับ ก็อยู่ติดแยกนี่แหละเนาะนะครับ เลี้ยวซ้ายไปประมาณจัก 10 เมตร 20 เมตรนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นลานนะครับ เป็นลานขายของนะครับ เป็นลานอาหารนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ ประมาณจัก 20 เมตร 30 เมตรนี่แหละมั้งเนาะนะครับ ก็จะเห็นนะครับ ยงสงวนเซฟแลนด์นะครับ ยงสงวนเซฟแลนด์นะครับ สำหรับที่ทำการแสดง อ้าว รถสาวน้อยมาฮอดแล้วบ่นี่ หรือจังใด <laughs> เห็นป้ายติดนะครับ เดี๋ยวเด้อ น่าจะเป็นรถทีมงานผู้จัดนะครับ หรือว่าเป็นรถสาวน้อย เป็นรถสังกะสีสาวน้อยมาฮอดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ มาฮอดแต่เช้าเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ห้วยทับทันนะครับ บ่ไกลกันเนาะ ประมาณ 100 โลนะครับ จากหม่องแสดงเมื่อคืนนะครับ หนองสิมน้อย มาฮอดแยกบ้านโนนหงส์ทองนะครับ ประมาณ 100 กิโลนะครับ นี่ละนะครับ นี่จะเป็น ยงสงวนเซฟแลนด์นะครับ เป็นยงสงวนเซฟแลนด์ โอ้ มาฮอดแล้วตัวนี่นะครับ ทีมงานรถบรรทุกนะครับ บางส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาฮอดแล้ว ห่วย ข้างในก็เต็มแล้วตัวละนี่เนาะ <laughs> นี่นะครับ หว่าง 3 มื้อผมมาเบิ่งนะครับ ช่วงฝนตกนะครับ หม่องนี้มันสิมีน้ำขังนะครับ แต่ว่าพอดีนี่นะครับ พอดีผมได้คุยกับผู้จัดนะครับ ได้คุยกับผู้จัดงานมื้อนี้นะครับ เพิ่นบอกว่าอีก 2-3 มื้อมันก็แห้งดอก เพิ่นว่านี่นะครับ โอ้ นี่นะครับ เพิ่นมาฮอดกันแล้วนะครับ มาฮอดกันแล้วนะครับ มื้อแลงเป็นงานปิดวิกเด้อพี่น้องนะครับ เป็นงานปิดวิกนะครับ เพิ่นมาฮอดกันแล้ว เห็นรถไอ้การชัย ไอ้การชัยก็คือสิมาฮอดแล้วคือกันเนาะนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าผู้ใดมาฮอดแล้วแน่นะครับ เพิ่นมาฮอดกันแล้วนะครับ นี่ ไวเติบตัวละทีมงานก็ได้นะครับ รถบัสก็มาแล้ว รถนักดนตรีก็มาครบแล้วนะครับ มาครบกันแล้ว มาครบกันแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ อุ้ย พอดีสะเทือนนิดนึง บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> มาถ่ายบรรยากาศนะครับ สถานที่จัดงานมื้อแลงนะครับ ให้พี่น้องเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เบิ่งกันนะครับ เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งนะครับ สถานที่ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ สถานที่กว้างขวาง สวัสดีครับ โอ้ อ้ายไส้เรามา ทีมงานจัดงานบ่นี่ ทีมงานกำนันบ่
บ่ครับ บ่ บ่
แม่นกำนันอยู่บ่จัดมื้อแลง บ่แม่น บ่แม่นเนาะ
พวกไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ พวกกำนันเป็นชมรมเนาะ ครับ บ่ได้จัด กำนันบ่ได้จัดผู้เดียวเนาะ ครับ อ๋อ เป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพิ่นจัดมื้อแลงนะครับ ก็คือแยกบ้านโนนหงส์ทองนะครับ ผมถามป้ายก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ ผมเห็นบ่ค่อยหลายปานใดก็เลยคุยกับกำนันเมื่อวานนี่ บอกว่าเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปส่งข่าวพี่น้องเฮาให้เนาะนะครับ ก็นี่เป็นลานกว้างนะครับ หม่องนั่นผมมาเบิ่งเมื่อวานก่อนเนี่ย มันมีน้ำขังนะครับ แต่ว่าผมบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เข้ามาเบิ่งข้างในนี่ ข้างในนี่มันแห้งดีตัวล่ะเนาะ โอ้ แห้งดี ที่จอดรถก็กว้างขวางนะครับ ทางเข้าก็สะดวกนะครับ เข้าข้างยงสงวนเซฟแลนด์เลยนะครับ จอดรถด้านหน้าได้นะครับ จอดรถถนนก็ได้คือกันนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งเพลงใหม่ของ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ น้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ มื้อแลงเพิ่นจะแสดงสดเป็นครั้งแรกนะครับ จริงๆ เพลงเพิ่นก็สิปล่อยมื้ออื่นนะครับ เพลงน้ำตาอีหล่าน้อยสิปล่อยมื้ออื่น 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็ทีเซอร์ออกตั้งแต่เมื่อวานตอนแลงนะครับ 6 โมงแลงนะครับ แล้วก็ส่วนเพลงเล่นสดนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นอกจากนั้นอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับ ก็สิลำใส่แคนเด้บัดนี้ บ่เคยเห็นอ๋อมแอ๋มลำใส่แคน ก็มาเบิ่งสดๆ หน้าเวทีพร้อมๆ กันนะครับ มื้อแลงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พิเศษหลายอย่างเลยนะครับ สำหรับมื้อแลงนะครับ ได้เบิ่งเพลงใหม่อีหล่าน้อย น้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ แล้วก็เบิ่งนางเอกใหม่นะครับ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับ ลำใส่แคนสิม่วนส่ำใดนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ใครที่มาบ่ได้นะครับ เบิ่งคลิปนี้ เอ้ย อยากมาเด้ อยู่ไกลนะครับ เข้าไปที่กลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยนะครับ มื้อแลงมีไลฟ์สดเด้อนะครับ บัตร 360 บาทนะครับ 5 มื้อเนาะนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ 18 19 20 21 22 5 มื้อนะครับ 5 วันนะครับ 360 บาทเองนะครับ ได้เบิ่งบรรยากาศแบบชัดเจนเลยนะครับ ที่กลุ่มไลฟ์สดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่สถานที่ทำการแสดงนะครับ มาเบิ่งเพลงใหม่อีหล่าน้อยเด้อ มื้อแลงเด้อ น้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ น้ำตาอีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ย นี่ก็ทีมงานมาขายของบ่หรือจังใดนะครับ เพิ่นมาเตรียมหาสถานที่นะครับ อุ้ย สวัสดีครับพี่ตุ้ย สวัสดีครับ โอ้ มาฮอดแต่เช้าคือกันเนาะ
มันบ่ใกล้ครับ
มันบ่ไกล 100 โลเองเนาะ
มันบ่ใกล้
มันบ่ใกล้ <laughs> ศรีสะเกษมันบ่ใกล้
กว้างครับ
กว้างเนาะ ครับ พอดี
พอดีครับ นี่แหละครับ
พอดี
เหมาะดีต่อทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งผู้จัดทั้งหมอ
แม่น แล้วก็ทางเข้าก็ดี ที่จอดรถก็กว้างนะครับ นี่เบิ่งเอานะครับ พามาเบิ่งสถานที่มื้อแลงนี่นะครับ สุมไฟ เอาลงไปฮอดพุ้นเลยบ่นั่นนะ กำลังเบิ่งว่าหม่องใดมันเหมาะสม ที่กว้างแฮงพี่น้อง ที่กว้างขวาง พุ้นนะ พุ้นนะ กว้างแฮง รถลงได้ก็แสดงว่าบ่ล่มน่ะนะ นี่ แห้งหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้ว รถหกล้อใหญ่ลงได้ก็แสดงว่า โอ้ สวัสดีครับ โอ้ ฝ่ายจัดการสถานที่เนาะ
ค่ะ
มื้อแลงเป็นงานของชมรมบ่ครับ หรือเป็น
จัดการสนุก
อ๋อ กำนันไร่น้อยเฮานี่เนาะ
แม่นค่ะ
กำนันไร่น้อย บัตรจักบาทเนาะ
100
บัตร 100 เดียว
ค่ะ
ป๊าดติโธ
จะปิดฤดูกาล
แล้ว เราคือกล้า <laughs> ผมไปเห็นนักอื่นอะ 120 140 หมายความว่าแถวอีสานบ้านเฮาเด้ 120 140
120 แล้วครับ
เออ
ส่วนมากก็ 120 กำนันบ่ใจดี
ครับ โอ้
อยากให้ตำบลน้อยๆ ได้เบิ่งหมอลำม่วน
บ่แม่นแต่ตำบลไร่น้อยแล้วเนาะ อันทั้งพิมูลก็มาได้เนาะ
แม่น
ตาลสุม
ครับ
เออ ตาลสุม
ดีครับ
มันสิได้จ้างต่อ
เออ ม่วง 30 อันทั้งพะโลดมื้อนั้นน่ะนะ หนองช้างน้อย หนองช้างน้อยหรือหนองช้างใหญ่ อันฝนตกมื้อนั้นน่ะ ม่วง 30 น่ะบ่ไกลเด้ มื้อนั้นบ่ได้เบิ่งมาเด้อพี่น้อยเด้อ พี่น้องเด้อ ทั้งม่วง 30 เด้อ อุ้ย ที่จอดรถกว้างขวาง เบิ่งติล่ะ เออ
เอามดซื่อๆ ดอกนี่ห้ามพี่น้อง
โอ้ เผามดเนาะ เบิ่งติล่ะ จัดสถานที่ ดูแลสถานที่ มดก็บ่ให้มีจักโตเด้
พี่น้องมานั่งย่านมดกัด
อันข้างๆ ก็เป็นยงสงวนเนาะ
ค่ะ
ที่ซื้อของที่ช้อปปิ้งก็มีนะครับ ทางเข้ามาก็เป็นคอนกรีตนะครับ ข้างหน้านะครับ ถนนใหญ่
ถนนใหญ่เลย
สี่เลนนะครับ แล้วก็ด้านหน้ายงสงวนก็เป็นถนนคอนกรีต สามารถที่จะจอดรถได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ ที่สำคัญก็คือนี่แหละนะครับ กว้างขวางนะครับ มื้อนี้มาฮอดถิ่นดีเจสาวน้ำยืนเลยนะ
รถเอาหน้าหลังนั่นก็ลงได้ รถจอดได้เบิดตาม
เอ้ย คัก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  มื้อนั้นทักกำนันอยู่ ไปเบิ่งหม่องนู่น นู่นนู่นนู่น หม่องหน้ายงสงวนว่ามันมีน้ำ ก็เลยทักเพิ่น เพิ่นว่า เดี๋ยวมันก็แห้ง บ่คิดว่าเพิ่นจะมาลงหม่องนี้ ป๊าด แห้งอีหลีครับ รถใหญ่ลงได้เลยนะครับ บัตร 100 บาทนะครับ มื้อแลงนะครับ มาเบิ่งเพลงใหม่ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงบ่ทันได้ปล่อยเด้ เพลงสิปล่อยมื้ออื่นนะครับ น้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ แต่ว่ามื้อแลงนี่สิเล่นสดๆ หน้าเวทีเลยนะครับ สิฮ้องสดๆ แล้วก็มีโชว์ใหม่นะครับ ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง รวมไปถึงโชว์ลำแคน ลำใส่แคนของนางเอกใหม่อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงนะครับ โอ้ พิเศษหลายอย่างเลยนะครับ โอ้ย คุ้มคุ้มคุ้ม <laughs> ตลกกับม่วนเด้อบัดนี้ตลกเมื่อคืนไปเบิ่งอยู่ห้วยทับทัน ม่วนหลายตลก
หมดสิบ่กัด
แสดงแต่ละคืนเนี่ยบ่คือกันในตลกเรื่องเดียวกันก็จริงนะครับ นุ่นพ่อพญาอาทิตย์กำลังถ่ายคลิปคือกันนะครับ ด้านนี้ก็ผมถ่ายให้เบิ่งมาตั้งแต่ทางเข้าแล้วล่ะนะครับ พี่น้อง คันมาจากทางบิ๊กซีนะครับ ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ฮอดแยกบ้านโนนก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาหน่อยหนึ่ง เห็นเซฟแลนด์ ยงสงวนเซฟแลนด์ก็เข้ามาเลย เลี้ยวเข้ามาเลย สถานที่อาจจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเฮาสิมีไฟไปฮอดปากทาง บ่ต้องย้านนะครับ เบิ่งไฟเอาเด้อ เบิ่งไฟล่อแมงดาเอา <laughs> เขาสิติดไฟให้นะครับ มาจากตะการนะครับ กะบ่ทันฮอด บ่ทันฮอดยูเทิร์นเนาะ บ่ทันฮอดยูเทิร์น หรือไปยูเทิร์นแล้วก็เข้ามาจอดรถเลยเนาะอ้ายเนาะ ครับ มาจากทางตาลสุม มาจากทางพิมูลกะอ้อมเมืองมาเลย บ่ต้องผ่าเมือง บ่ต้องเข้าวารินนะครับ มาฮอดแยก มาฮอดนั่น ครับ เขาหาหม่องพักกันครับ
ไปนอนพักสนั่นเลย
แม่นครับ
หม่องพักนี่แหละมันเย็นสบาย
มาฮอดสะพานต่างระดับยกระดับอยู่แยกทางไปพิมูลกะ เฮาก็อ้อมเข้าเมืองมาเลย อ้อมรอบเมืองมานะครับ มาฮอดแยกบ้านโนนกะเลี้ยวขวาน้อยหนึ่งนะครับ มาง่าย สถานที่สะดวกสำบายนะครับ เอานะครับ พามาเบิ่งสถานที่นะครับ ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี่นะครับ ม่วนคักละนะครับ ม่วน โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งมื้อแลงได้ฮ้องเพลงใหม่นะครับ อ๋อมแอ๋มได้ลำใส่แคน เบิ่งสองโชว์แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ บัตร 100 เดียว ผมละงึดกำนันคักวะ แม่ <laughs> เก็บบัตร 100 เดียว ผมคิดว่า 140 เด้ ผมคิดในใจ
เอาไว้พี่น้องเบิ่ง
เออ ว่าสิทักหาเพิ่นเด้ ตอนแรกว่าสิทักหาเพิ่นก็เลยบ่ทัก ก็คือสิมีทีมงานอยู่ดอก
ถ้าม่วนปีหน้าเพิ่นสิจองใส่บุญบ้าน
เออ แม่น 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 แม่น
เพิ่นสิจองใส่ปีหน้าย่านฟรีบ่จัก
โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดให้
จองใส่บุญบ้านเลยเนาะปีหน้าเนาะ
คันม่วนเพิ่นสิจองใส่บุญ
ม่วนแล้วเต้ย
บ่แม่นบ่ พ่อใหญ่ พวกขายของแม่นบ่
เต้ยเสดิร์ด
เก็บรถเขาก็จัง บ่จักนำเขา ก็เลยบ่จักติดต่อ
เอานี่ เอ้ย เราก็ยืนยันแล้ว บัตร 100 บาทนะครับ กำนันจัด ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้พี่น้องชาวอุบลซะ กำนันตำบลไร่น้อยนะครับ ทั้งอื่น 140 120 160 ก็มีนะครับ แต่ว่าคืนนี้ 100 บาท ป้าติโท
เด็กน้อย 50 บาท
เด็กน้อย 50 บาท <laughs> เอา
จอดรถเขาสิเสียเองเขาตัวเขา
แต่ว่า
เพราะว่าเขาสิเหมาเพิ่นว่า
มันเป็นจังได๋ เขาเหมาเลยบ่
เขาเหมาเพิ่นว่าที่จอดรถเขามาเหมาเอง
เขาเหมาใส่ เหมามองไหน เขามาเหมา เหมามองไหน เข้าใจบ่
เดี๋ยว จังใดก็ไว้พ้อกันมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆ เลย พามาเบิ่งสถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆ ตั้งเวทีสิมาอัพคลิปให้เบิ่งอีกนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
เขาเคลียร์เอง หมวดเขาจอดรถนั่น ที่จอดรถ